หนังเรื่องนี้สร้างในนามเสมาชัยภาพยนตร์โดยคุณสมานคัมภีร์เป็นผู้สร้างและเป็นผู้กำกับการแสดงนะครับ เป็นหนังรักวัยรุ่นตลกกระจุมกระจิ๋มนะครับตั้งชื่อว่ารอรักปักใจ หนังออกฉายครั้งแรกวันที่ 3 เดือนกันยายน ปี 2526 ก็ 42 ปีผ่านมาแล้วนะครับที่โรงหนังแกรนด์ พาราไดซ์พระโขนงรามา นครหลวงรามาและโรงลาดพร้าวสะพาน2พระเอกหลักของเรื่องก็คือคุณทูลหิรัญทรัพย์นะครับคู่กับนางเอกคุณฤทัยรัตน์อมตะวานิช แล้วก็2ดาวตลกครับ เด๋อดอกสะดาวดีดอกมะดัน แล้วก็คุณหลุย พลภัทรพิจารณ์นะครับ ส่วนดาราที่เป็นนักศึกษาฝ่ายหญิงอีก3คนนั้น น่าจะเป็นเรื่องแรกๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะชื่อไม่คุ้นเลยนะครับ คุณ สุรัชดาดวงสุวรรณคุณเรขากัตติยา คุณยุวนุชสุขสุสินนะครับ หนังเรื่องนี้ยังไม่เคยเห็นออกเป็นเทปวิดีโอนะครับไม่มีแผ่น VCD หรือว่า DVD ลิขสิทธิ์นะครับ วันนี้ที่ดูเป็นกากฟิล์มที่เหลือมาแม้จะจบเรื่องนะครับแต่สภาพฟิล์มก็ ค่อนข้างเสียหายเยอะนะครับเนื้อหากระท่อนกระแท่นนะครับ เคยนำฉายไปแล้วนะครับบางฉากแต่วันนี้เราจะให้ดูทั้งหมดนะครับแต่ว่า ต้องขอปรับ speed หนังให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพโดยรวมของหนังทั้งหมดนะครับ นี่เป็น ฉากงานวันเกิดนะครับของเพื่อนนะครับ คุณหลุยนะครับอีกคนหนึ่งนะครับหลุยนี่ต้องชื่อฝรั่งนะครับ ทีนี้ใครที่คือคุณ ยุวนุช คุณเรขาคุณสุรัชดานี่ก็ต้องดูเองนะครับเพราะว่าผมนั้นไม่รู้จักนะครับดูครับ 2526 ยังจะมาเต้นบัมกันนะครับ Happy Birthday นะครับสมัยแต่ก่อนการจัดงานวันเกิด ที่เป็นวัยรุ่นนักศึกษาก็จะจัดกันในบ้านลักษณะนี้แหละครับเป็นขนบเก่า ปัจจุบันนี้ไปจัดตามห้องอาหารนะครับห้องจัดเลี้ยงนะครับ ดูคุณทูลนะครับก็ตามจีบคุณฤทัยรัตน์นะครับ ตอนนี้ถึงเวลาตัดเค้กนะครับ Happy Birthday to you นะครับแล้วก็จะต้อง ให้เค้กนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่เขียนบทหนังเรื่องนี้ตอนนี้ เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับ ชื่อคุณ อะไรลืมชื่อซะแล้ว สัสิกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เคยเจอกัน2 ครั้ง ที่หอภาพยนตร์ในยุคหลังนี้นะครับ ก็ เป็นคนเขียนบทเขียนเรื่องนะครับ เป็น ผู้ช่วยของคุณสมานคัมภีร์นั่นแหละครับ เห็นไหมครับที่บอกว่าฟิล์มเสียนี่บางส่วนที่ผมฉายไม่ได้นี่โยนทิ้งนะครับเพราะว่าตรงกลางนี่เห็นไหมครับ ควันวืบวืบแล้วก็จะขาวโวกแล้วก็ไม่มีภาพเลย นี่ฉากที่คุณทูลจะต่อยมวยคุณเด๋อเป็นคู่ซ้อมให้นะครับ ฉากนี้ไปถ่ายทำที่ธรรมศาสตร์นะครับ ก็เป็นฉากตลกๆนะครับ พี่ตุ้มนะครับชื่อคนเขียนบท ผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าพี่ตุ้ม นะครับ บอกว่าเรื่องนี้ โชคดีได้ถ่ายทำที่ ธรรมศาสตร์นะครับ เรียกว่า หนังนี่จะเกี่ยวกับนักศึกษาก็เป็นที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ที่จุฬา แล้วก็มีที่รามนะครับ3ที่ ก็คล้ายๆชีวิตรักนักศึกษานะครับก็ทำเรื่องขึ้นมา นางเอกครับเป็นกำลังใจเอาน้ำส้มมาให้กิน แต่ว่า ผสมผิดส่วนนะครับ ตอนฉากผสมนี่ผมตัดออกนะครับจะช้าไปนะครับ เอามาให้คุณทูลกินเป็นกำลังใจ ดูเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ขึ้นชกแล้วนะครับ ดูครับ คุณดีดอกบาดาลนี่ฝ่ายชายนี่รู้จักนะครับ3คน แต่ฝ่ายหญิง3คนนี่ไล่กันเอาเองนะครับ ว่าใครเป็นใคร ไม่แน่นะครับบางทีเขาอาจจะตามหาหนังที่เขาแสดงนะครับ ก็บอกว่าเหลือแค่นี้แหละครับก็ อยากได้ภาพก็เรียกว่าโหลดเอาไว้นะครับเพราะว่า เคยลงแล้วครั้งหนึ่งแต่สั้นกว่านี้นะครับนี่ลงจบเรื่องแต่ว่าปรับสปีดให้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ปิดเสียงนะครับ โดยเฉพาะเสียงเพลงนี่ ในยุคก่อนนู้นเขาไม่ค่อยถือสากันนะครับ เพลงที่ใส่ในหนังนี่ในโรงหนังนี่ดูกันสนุกสมัยนี้ เป็นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เยอะนะครับ ก็ทำให้หนังไทยหลายเรื่อง โดยเฉพาะหนังที่มีเพลง ในหนังไม่ว่าจะเป็นเพลงจริงๆหรือว่าเพลง background นี่ เอามาลง YouTube แล้วก็ติดลิขสิทธิ์หมดเลยนะครับ นี่ดูฉากต่อยมวยนะครับคุณทูลขึ้นไปต่อย ต่อยแล้ววิ่งมา <laughs> ท้องเสียต่อยแล้ววิ่งมาท้องเสีย ดูครับฟิล์มเสียหายเยอะนี่ครับ ด้านหลังเป็นหอประชุมธรรมศาสตร์นะครับหอประชุมใหญ่ ธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์นะครับ ถ้าพูดถึงธรรมศาสตร์ตอนนี้เราต้องบอกว่าที่ไหนด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนจะจำที่รังสิตนะครับ มากกว่าที่ธรรมศาสตร์เพราะว่า เริ่มไปเรียนที่นั่นนานแล้วก็คู่ชื่อจะเริ่มคุ้นนะครับ นี่ครับก็เสียใจ คุณทูลเข้ามานะครับ เอาหมามาให้หรือเปล่า ผมเคยดูมาครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้ครับ ตอนที่ได้ฟิล์มมานี่ เพื่อนบอกว่าจะเอาไว้นี่เสียหายเยอะนะครับไม่จบเรื่องด้วย คือหนังมันจบเรื่องนะครับแต่ว่าฟิล์มมันเสียหายความยาวจะเรียกว่าไม่จบเรื่องขาดท่อนนั้นท่อนนี้เอาไหมผมบอกเอามาเถอะ ไม่แน่มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับแล้วก็จริงๆนะครับรอจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยพบฟิล์มเรื่องนี้จากที่อื่นอีกเลยนะครับ ฟิล์มก๊อปปี้นี้ก็เลยเป็นก๊อปปี้สุดท้ายทีนี้เขาก็แบ่งกันจีบนะครับ คุณเด๋อดอกสะเดาก็จีบผู้หญิงคนนี้แหละครับ ส่วน คุณดีก็ จีบอีกคนหนึ่ง สถานที่ถ่ายทำนี่คือ สวนจตุจักรนะครับ ที่ มองเห็นหลังฉากนู่นเป็น ตึกของ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ตกน้ำ แล้วก็ตัดสลับไปที่ คู่ของคุณ ดีมั่งนะครับ นี่ครับเอาคุณหลุยก่อน นี่คุณดีครับ จริงๆเขาสลับหลายเรียกว่าตัดสลับไปสลับมานะครับแต่ว่า วันนี้ผมตัดออกนิดหนึ่งนะครับบางส่วนนี่ฟิล์มเสียหายเยอะ แล้วก็ที่จุฬานี่ ถ่ายทำที่ด้านหน้ารั้วอย่างนี้แหละครับ คงจะขออนุญาตยากนะครับที่จะเข้าไปด้านใน ก็เลยต้องถ่ายทำที่ด้านนอกนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยอมจ้ะ <laughs> เรียกหานะครับ บ้านคนสมัยก่อน บ้านหลังใหญ่มีเปียโน แล้วก็ฉากสุดท้ายของเรื่องนะครับไปเที่ยวเรียกว่าไปล่องแพ ตรงนี้จะมีเพลงอยู่นะครับเป็นเพลง เพราะดีนะครับแต่ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ สถานที่ถ่ายทำนี่ น่าจะเป็นที่ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ หรือว่าไม่แน่ใจผสมกับสวนสัตว์ที่อื่นนะครับ เพราะว่า ลักษณะ ดูทรงแบบนี้นะครับ คล้ายๆเขื่อนเจ้าเนนนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ที่กาญจนบุรี ตรงนี้เพลงเพราะนะครับแต่ว่าฟิล์มเสียหายเยอะ เพลงก็กระโดดนะครับ นี่ถ่ายติดสวนสัตว์แทรกเข้ามานะครับ ล่องแพครับ แพเปียก <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ไปค้างบนเกาะนะครับไปทำอาหารการกินไปเล่นรอบกองไฟ ซึ่ง ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง วัยรุ่นไทยโดยเฉพาะที่เป็นนักศึกษา 2526 นี่เป็นปีที่ ผม เรียนจบรามแล้วนะครับ จบ ปลายปี 2526 ซัมเมอร์ 2526 สมัยเรียนรามนี่ไปรับน้องแต่ว่าไม่เคย ล่องไปในเขื่อนอย่างนี้นะครับค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าไปเที่ยวน้ำตกน้ำตกนี่ลงรถแล้วก็เที่ยวเลยพักเลยที่ อุทยานที่เขาจัดให้แต่ถ้าอย่างนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายอีก ทีนี้ก็จะเป็นมุกไปตกปลามาทำกับข้าวอะไรกันอย่างนี้แหละครับเป็น สนุกสนานของชีวิตรักนักศึกษาวัยรุ่นนะครับ ก็มาศึกษาดูใจกันอย่างนี้แหละครับ คุณหลุยนะครับคนนี้แหละเพราะว่าเป็นฝรั่งอยู่คนเดียว นี่ครับกางเต็นท์นอนนะครับ จริงๆตรงนี้ก็น่าจะมีเพลงอีกนะครับถ้าจำไม่ผิด นี่ คุณฤทัยรัตน์อมตะวานิช บางคนบอกว่าทำไมเลือกคุณฤทัยรัตน์มาเป็นนางเอกทำไมไม่เอาทูลกับจารุณี จารุณีไม่เหมาะสำหรับบทนักศึกษานะครับเท่าที่สังเกตดู จะไม่เหมือนนักศึกษา <laughs> จะไม่ เป็นวัยรุ่นคุกกิ๊กอย่างนี้นะครับ2525 2526นี่คุณฤทัยรัตน์ดังนะครับหนังหลายเรื่องก็เอาเธอเป็นนางเอกนะครับ เพียงแต่ว่าเธอยืนระยะการเป็นนางเอกได้ไม่ค่อยนานนะครับ จะมีฉากอีกฉากหนึ่งนะครับที่เป็นฉาก อยู่ รอบกองไฟตอนกลางคืนนะครับฉากนี้แหละครับ ปิ้งย่างอะไรกิน ใช้วิทยุเทปเครื่องนี้แหละครับ เปิดเพลงซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบ อยากจะเปิดจริงๆนะครับแต่ว่าเพลงนี้ ติดลิขสิทธิ์ครับ ก็นึกถึงสมัยก่อนนะครับ เห็นไหมครับเวลาฟิล์มเสียหายก็จะมีวับแวบออกมานะครับ แล้วก็ฟิล์มกระโดดเพลงก็กระโดดนะครับโอ้ว่าความรักแล้วเราจำไม่ได้นะครับก็ไม่ได้เปิดนานแล้วนะครับเรื่องนี้ แล้วก็เป็นฉากภาคกลางวันแล้วก็จะจบกันตรงนี้แหละครับสำหรับหนังเรื่อง รอรักปักใจ 2526 นะครับ 42 ปีที่แล้วนะครับผลงานการสร้าง และกำกับของคุณ สมานคัมภีร์ ก็เอาชื่อมาไว้ตอนท้ายนะครับ